สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิลนะครับเสรีไทยรถสวย วันนี้เอารถเข้าใหม่มาฝากนะครับ กับเจ้า ISUZU DMAX Cab ยกสูง HI-LANDER ตัวนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่แสนสองนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสน ห้าแสนอะไรนะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บอกเลยว่าราคาคุ้มมากนะครับ นี่ต้องถามพี่เขานะครับ พอดีว่ารถมันเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ เอามาให้ดูกันก่อนนะครับ เอามารีวิวกันก่อนนะครับสำหรับตัวรถบอกเลยว่าได้ในส่วนของตัวรถที่แบบสภาพสวยมากๆเลยนะครับ ตัวรถก็ สภาพบอกเลยว่าสวยสุดๆนะ ทุกคนย้ำนิดนึงตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะทุกคนเป็นเกียร์ออโต้นะครับสำหรับใครที่มองหาเกียร์ออโต้แคปยกสูงอยู่นะครับ สามารถติดต่อหาน้องกาฟิลได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ เครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ยุ่งยากนะครับ บอกเลยว่าได้รถที่แบบสภาพโคตรสวยนะครับ นี่ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ อาจจะต้องถามสเปคพี่เขานิดหนึ่งนะครับ พอดีว่ารถเพิ่งเข้านะ ยังไม่ได้ดูสเปคนะครับ ก็เลยนะครับ ก็ถ่ายคลิปก็มาให้ลูกค้าดูกันก่อนเลยนะครับ นี่ รถสภาพสวยมากนะทุกคนนี่ รถสภาพสวยมากนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาดูในส่วนของตัวรถกันดีกว่านะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่กระจังด้านหน้าก็จะมาในส่วนของโฉมใหม่นะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ โฉมใหม่เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ เป็นโฉมหน้าพลิกโลกนะครับ ตัวกึ่งกลางของตัวรถก็จะเป็นตัวโลโก้ Isuzu นะครับ เป็นโครเมียมเนาะ สภาพรถสีเทาสวยๆนะครับ นี่ โฉมหน้ามันดูสวยมากนะทุกคนนี่ ตัวไฟนะครับ ได้ในส่วนของไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ daylight มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ นี่ สภาพรถสวยมากนะทุกคน ไฟตัดหมอก ไฟ daylight มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพรถสวยสุดๆนะครับ สภาพรถสวยสุดๆนะครับ รถสีเดิมโรงงาน รถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ในส่วนของล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ยางเดี๋ยวน้องฟิวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ในส่วนของตัวยางเดี๋ยวน้องฟิวเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดตอบโจทย์ใครหลายๆคนมากนะครับ บันไดด้านข้างก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ บันไดด้านข้างก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ เป็นตัว L นะครับทุกคน นี่โลโก้นะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับ นี่คือสเปครถนะครับ เป็นโครเมียม รถเพิ่งเข้าเลยนะครับทุกคน รถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ เป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ น็อตด้านข้างนะครับ ไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ ตัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เปิดแคปได้เก้าสิบองศานะครับตัวน็อตนะครับนี่ น็อตนะครับไม่มีขยับเขยื้อนจุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับวางของอุปกรณ์ต่างๆได้สะดวกสบายนะครับตัวนี้สามารถเปิดกระจกได้ด้วยนะครับนี่ สามารถเปิดกระจกได้ด้วยนะครับเปิดปิดสะดวกสบายนะครับเปิดปิดง่ายนะครับนี่สาย belt นะครับไม่มีหนืดนะครับดึงแต่งตึงแน่นอนนะครับ สาย belt ตึงๆนะครับแต่งตึงเออแต่งตึงนะครับนี่ไม่มีขยับขยุ่ยนะครับ เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับทุกคนนี่ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับสภาพสวยๆ นี่เม็ดอาร์คด้านหน้านะครับนี่ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับด้ามจับคนนั่งข้างเวลาเราขึ้นก็มีนะครับคนขับก็มีนะครับแล้วตัวเบาะได้เบาะหนังด้วยทุกคนตัวเบาะได้เบาะหนังนะครับทั้งคน หน้าและคนหลังเลยนะครับได้เบาะหนังทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับนี่ตัวรถก็ ข้างๆก็ด้ามจับก็เป็นสีเทานะครับตัดด้วยหนังก็ไฟแคปก็จะเป็นสีขาวลำโพงซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับสภาพสวยนะนี่แมนอาร์คเดิมนะครับนี่สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับได้รถที่แบบสภาพโคตรสวยนะครับตัวฟิล์มเดี๋ยวน้องฟิลติดให้ใหม่ทุกบานนะครับตัวฟิล์มติดให้ใหม่ทุกบานบันไดด้านข้างมีมาแล้วนะครับสภาพสวยๆยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นล้อกระทะเดิมไม่ใช่นะครับเป็นล้อแม็กแล้วนะนี่ แม็กไลเนอร์นะครับสภาพโอ้โหแม็กไลเนอร์สภาพ สภาพกี่เปอร์เซ็นต์ทุกคนให้กี่เปอร์เซ็นต์ผมว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพแม็กไลเนอร์ถือว่าใหม่มากนะครับนี่ แม็กไลเนอร์สภาพใหม่มากนะทุกคนในส่วนของด้านหลังนะครับนี่สภาพสวยโอ้ยไฟโคมดำเนาะ ไฟเป็นไฟโคมดำนะครับนี่ กันชนท้ายมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัว แซด แอล ดี เอ เอ้ย แซด ดี เอ นะครับนี่ สวยมากนะทุกคนเป็นตัวยกสูงนะครับไฟโคมดำแบบนี้นะครับไม่มีคราบเหลืองไฟแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ไฟแท้เดิมจากโรงงานนะครับตัว Isuzu ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ กันชนท้ายมีมาแล้วเรียบร้อย กันชนท้ายมีมาแล้วเรียบร้อยนะฮะทุกคนด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมนะครับกล้องมองหลังก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ กล้องมองหลังมีมาแล้วเรียบร้อยด้ามจับเป็นโครเมียมนะครับ นี่ ก็กว้างขวางนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับตัวน็อตจุดแต้มสีนะครับเดิมครบทุกจุดนะครับ เม็ดอาร์คสภาพเดิมโรงงานนะครับรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานสภาพรถบอกแล้วว่าสวยสุดนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ นี่ใครที่ได้ไปนะครับก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับในส่วนของตัวรถไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองนะครับรถสีเดิมโรงงานรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ สภาพรถที่แบบสวยสุดๆนะครับเรามาดูในส่วนของคนขับกันบ้างนะครับด้ามจับก็จะเป็นโครเมียม นี่ ให้ดูเลยนี่ทุกคนดูสภาพรถเพิ่งเข้าจริงๆนะเดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ตัวน็อตตัวจุดแต้มสีนะครับอยู่ครบทุกจุดตัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูเม็ดอาร์คนะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับทุกคนนี่เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยมาก สามารถขอหน้าเล่มไปเช็คศูนย์ได้นะสำหรับลูกใครที่แบบไม่เชื่อนะครับหรือว่าจะเอาผลตรวจโครงสร้างรถก็ได้นะขอดูผลตรวจโครงสร้างรถได้นะครับเราจ้างตรวจด้วยนะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ นี่ ด้ามจับก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของด้านหลังนะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำกระเป๋าจิงโจ้มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เบาะหนังสีดำกระเป๋าจิงโจ้มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ปรับมาสุดเลยเนาะ อ่า นี่ เบาะหนังสีดำสภาพสวยๆแบบนี้นะครับเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับสภาพเบาะถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าได้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับอยู่ใต้เบาะนะครับ ก็สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆกระเป๋าจิงโจ้ก็มีมาแล้วนะทุกคน กระเป๋าจิงโจ้ก็มีมาแล้วนะครับตัวรถก็ได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับสำหรับคนขับ คนขับได้เบาะหนังสีดำรอยตะเข็บสีขาวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยสภาพเบาะสวยมากนี่ สภาพเบาะสวยมาก อ่า ด้านข้างนะครับสามารถเก็บสองอุปกรณ์สัมภาระได้วางแก้วน้ำได้สองแก้วนะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับทุกคน ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับวางของอุปกรณ์ต่างๆได้ power outlet มีมาแล้วนะครับนี่สภาพสวยมากเนาะทุกคนแล้วเกียร์นะครับสามารถ ขับขี่แบบสบายมากนะได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูกันดีกว่า อ่าสตาร์ทให้ดูกันนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับนี่ สวยมากนะทุกคนเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน สองร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลนะครับเลขไมล์ถือว่าน้อยสุดๆเลยนะครับนี่เลขไมล์นะครับ นี่ แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำวางอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับนี่หน้าจอก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับสภาพรถสวยๆ นะครับพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวานะครับพวงมาลัยสี่ก้านหุ้มหนังเนาะตัวฝ้าไม่มีคราบเหลืองนะครับนี่ มีกระจกด้วยนะ มีกระจกด้วยนะครับนี่เปิดไฟแบบอัตโนมัติเลยนะเปิดปิดไฟแบบอัตโนมัตินะครับตัวฝ้าก็ถือว่าสภาพยังใหม่เลยทีเดียวนะครับในส่วนของตัวรถเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่องกันนิดหนึ่งนะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับ ถือว่ายังใหม่เลยทีเดียวนะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ นี่สภาพห้องเครื่องนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ แผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับน็อตฝากระโปรงซ้ายขวาไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ รถสภาพสวยๆนะครับ สามารถขอดูรูปรถเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถขอดูรูปรถเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้เลย ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า รถสวยเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม ใครสนใจติดต่อมาได้เลยสำหรับวันนี้น้องฟิลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยสวยสวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอตัวลาไปก่อนนะครับ